สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่สามกรกฎาคมพระธรรมโยบบทที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ถึงคราวบิลดัดพูดอีกครั้งหนึ่งเขาพูดสั้นมากไม่กี่ข้อเองเขาบอกว่าใครจะชอบธรรมต่อหน้าพระเจ้าได้มนุษย์น่ะในสายสำหรับในพระเจ้าแล้วเขาก็เหมือนตัวหนอนตัวหนึ่งบิลดัดพูดสั้นจริงโยบก็กระแสบิลดัดว่าแหมแนะนำดีจังเลยเป็นคำแนะนำที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ได้ช่วยคนทุกข์ใจเลยอย่างเรื่องอย่าลืมนะพระเจ้าทรงฤทธิ์พระองค์ทรงสร้างพระเจ้ายิ่งใหญ่ โยบรู้ว่าพระเจ้าปฏิเสธที่จะให้ความยุติธรรมแก่เขาและโยบย้ำความตั้งใจของเขาจนกว่าเขาจะหมดลมหายใจหรือลมปราณจากพระเจ้าเขาจะไม่พูดชั่วหรือต่อว่าพระเจ้าเขามั่นใจว่าเขาบริสุทธิ์เขาซื่อสัตย์และสุจริตว่าพี่น้องครับ เรากล้าพูดอย่างนั้นไหมขอพระเจ้าเมตตาสำรวจจิตใจกลับใจใหม่ทุกวันพร้อมเสมอนั่นคือหนึ่งนาที